<laughs> วันนี้ทุกขายฉับพลันค่ะ <laughs> บังเอิญ คุณลุงที่ท่านทำงานดูแลสวนให้ท่านหยุดพอดี แล้วก็มีน้องใหม่มามามาขออยู่ด้วย น้องเขาไม่รู้เขาไปตัดลูกน้ำเต้าของน้าหมู <laughs> น้าหมูไปเห็นน้องเขาเดินถือลูกใหญ่ๆมาสองลูกเท่านั้น น้าหมูเกือบได้สวมวิญญาณนางเวหิกา <laughs> เกือบนางเวหิกาออกแต่จับตัวกิเลสมันทันไว้จับหัวมันไว้ได้ทันทีถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมนี่คงปี๊ดแน่นอนเลย ก็ต้องขอบคุณเขาที่ขุดกิเลสน้ำหมูให้เราเห็นได้ ชังเขาไหม ในขณะนั้นเคืองเขาไหมมีความกังวลหวั่นไหวเขาไหม ถ้ามีก็ล้างมันซะแล้วสิ่งที่เราได้รับน่ะคือสิ่งที่เราทำมาทุกนั้นก็หายฉับพลัน ใจก็ยินดีในเหตุการณ์แล้วก็ทุกสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นนะคะด้วยใจที่ไร้ทุกข์และเบิกบาน